โอเค เรามาต่อกันนะคะ <laughs> คลิป2นะซีรีส์หนัง2นะคะ ตัวนี้ก็ นะคะ เป็นสีเปลือกไข่นะคะอันนี้เป็นสีครีมนะคะคือเพื่อนสามารถเอาเศษไหมที่เหลือนะคะเศษไหมที่เหลือมาถักชายถักอะไรนะคะหรือสอยเป็นลายเป็นดอกไล่ไล่ไล่ลงมาได้นะคะ ถักตรงนี้ค่ะไล่ไล่ลงมาได้เพื่อปิดหน่อยอะไรอย่างนี้นะคะอันนี้คุณสุก็กัดเข็มกัดนะคะให้ดูเก๋ๆขึ้นนะคะถักเข็มกัดตรงนี้นะคะ คุณสุขายไซส์ S ไซส์ S ก็คือ34 35 36นะคะ คือให้ทักคุณสุบอกว่า ผ้าเสื้อฝ้ายแขนกุดนะคะ ฝ้ายแขนกุดนะคะ ถ้าตัวนี้คุณสุใช้ไหม18นะคะไหม18แขนมันจะผิวฝ่านะคะแต่สำหรับชายมันคุณสุคิดว่า ถ้าเหลือ18ก็ถัก18ถ้าไม่เหลือก็ใช้20ได้เพราะเขาจะได้ทิ้งตัวหน่อยนะคะเขาจะหนักขึ้นมาหน่อยนะคะ ตัวนี้ก็จะมีทั้งหมดนะคะ12สีนะคะก็จะมี ครีม แล้วก็ครีมเบสก็คือตัวนี้นะครีมเปียกไข่แล้วก็ตัวกลีบบัวนะคะอันนี้คือไซส์ M นะคะไซส์ M คือตัวนี้เนาะ คือไซส์ M คือตัวนี้นะคะ ไซส์ M นี่ก็คือจะเป็นอก37 37 38นะคะไซส์ M 37 38ซึ่งคุณสุใส่เมื่อวานก็จะหลวมๆจะไม่ค่อยพอดีคุณสุเท่าไหร่เพราะว่าผ้าฝ้ายมันต้องเข้ารูปหน่อยหนึ่งใช่ไหมคะอันนี้คือไซส์ M นะคะ37 38นะคะโอเคนะคะคือเพื่อนจะทำแขนยาวก็ได้นะคะแต่ก่อนเดินคือเพื่อนให้ทำหลังอันนี้ขึ้นมาให้เขาก่อนเห็นไหมคะ หลัง ทำหลังขึ้นมาให้เขาก่อนนะคะแล้วค่อยวิ่งโซ่แล้วเราทำลายคือลายอะไรก็ได้นะแขน เนี่ยนะคะ คือทำขึ้นมาตรงนี้ก่อนนะคะ ทำขึ้นมาก็คือพูดง่ายๆก็คือวิ่งโซ่5ให้เขาก่อนนะคะโซ่5โซ่4ก็ได้นะคะถ้าเราต้องการถี่ก็ดอกเยอะหรือว่าถี่ขึ้นก็เป็นโซ่4นะคะแล้วเกาะโซ่4เกาะแต่ถ้าเราต้องการให้มันห่างมากก็เป็นโซ่5เกาะโซ่5เกาะนะคะ ประมาณนี้เนาะ แต่คิดว่าเพื่อนๆก็เป็นอยู่แล้วเนาะ adopt adapt งานนี้ที่จริงอ่ะแขนตัวเนี้ย ลายเนี้ยก็คือเอามาใส่ตัวนี้ได้อันนี้เป็นลายพัดนะคะคนละลายนะคุณสุทำเป็นแขนสองชั้นนะคะ อันนี้เป็นลายพัด อันนี้เป็นหนึ่งลายหนึ่งที่จริงเอาลายช่อดอกไม้มาก็ได้นะคะ คือลายช่อดอกไม้แต่เอาสองช่อสุดท้ายตรงนี้นะคะ สวัสดีค่ะแม่
รู้ถึงคุณเป็นคุณรู้ถึงโทษเป็นโทษชัดเจนยิ่งขึ้น มีเหตุมีผลมีเหตุมีปัจจัย
<laughs> ที่จริงก็คือเราใช้ตัวช่อดอกไม้ใน2ชั้นได้นะคะแต่เราวิ่งโซ่คือเราวิ่งโซ่ให้เขาก่อนนะคะคือวิ่งโซ่ก่อนคือวิ่งโซ่คือทำเป็นเสาก็ได้คือทำยังไงก็ได้ก็คือวิ่งโซ่อย่างนี้ก็ได้นะคะคือทำยังไงก็ได้ให้มี smooth ลงไปก่อน คือแบบว่าให้มัน smooth ลงไปก่อนเพื่อให้ทิ้งตรงไหล่เราลงมาแล้วก็ปกลงมาอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ คือถ้าเราเริ่มดอกเลยอ่ะ คือถ้าเริ่มดอกเลยก็คือเวลางานออกมาก็คือมันจะไม่ smooth ตรงไหล่เราลงมานะคะ คือเราต้องวิ่งโซ่หรือว่าวิ่งเสาหรือวิ่งอะไรก็ได้ที่มันเป็นตาห่างๆออกไปอะไรแบบนี้นะคะ โอเคถ้างั้นก็ รู้สึกก็จะพูดเรื่องเสื้อแขนกุดที่จะเอาไปดีไซน์แขนนะคะคือเราสามารถดีไซน์ลายไหนก็ได้ที่เราถักเสื้อจะเป็น33ลายหรือกี่ลายก็ได้คือใส่เข้าไปเลยนะคะแล้วเราก็เล่นสีที่มันต่างกันนิดนึงเหลียบกันนิดนึงก็อย่างสีนี้สีจีบบัวคุณสุก็ใช้สีให้มันเข้มกว่านิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะให้มันต่างกันนิดนึงคือไม่ใช่ว่าเอาสีเดียวกันเปี้ยเลยอย่างเงี้ยนะคะ คือเราจะทำชายยังไงก็ได้นะคะ โอเค คุณสุขาย190 บาทนะคะ ตัวหนึ่ง190 บาทแล้วเพื่อนก็ไปถักแล้วมันจะเพิ่มมูลค่าเสื้อขึ้นมาแล้วเพื่อนก็สามารถขายเสื้อตัวหนึ่งเนี่ย600 700ได้นะคะสามารถขายเพิ่มราคาได้ นะคะ
ทั่วๆไป ไปเยี่ยมคนที่เคย
แต่ถ้าเป็นไซส์ M นี่คือไซส์ M นี่คุณสุขาย200นะคะคุณสุขาย200 บาทเนาะค่ะไซส์ M ไซส์ M ก็คือ37 38ใส่ได้สบายๆเลยนะคะ โอเคตอนนี้เราก็มาพูดไซส์ L นะคะ ไซส์ L นะคะเรามาพูดไซส์ L นะคะ ไซส์ L ก็คืออก ไซส์ L นะคะตัวใหญ่ ไซส์ L ก็คือเป็นอก339ใช่ไหมคะไซส์ L คืออก39 40เนาะ39 40คุณสุคงใส่ไม่ได้ตัวใหญ่ไปนะคะตัวนี้คือเหลืองอ่อนนะคะเหลืองอ่อนก็สวยนะคะแล้วเราก็ไปปักสีเหลืองอ่อนนะคะ คือไซส์ L คุณสุขาย220 บาทนะคะโอเคนะคะแล้วก็ไซส์ แล้วก็ XL เนาะ XL อ่ะเรามาพูดเรื่อง XL นะคะเมื่อกี้ไซส์ L เนาะตอนนี้เรามาพูด XL นะคะ สุดต้องรีบแล้วเดี๋ยวสุจะไปวัดละ <laughs> โมทนาบุญด้วยกันนะคะคุณสุก็บอกบุญทุกคน ตัวนี้คือไซส์ L ไซส์ L ก็คืออก 11 12 ประมาณนี้ใช่ไหมคะใช่ไหม ไซส์ XL นะคะ XL ใส่ไม่ได้แล้วค่ะมันใหญ่ <laughs> ก็ประมาณหุ่นตัวนี้นะคะ ก็เอาไปปักนะคะ ตัวนี้ก็คือตัวสีเดียวกันที่คุณสุใส่นะคะ สีเดียวกันนะคะ ตัวนี้นะคะตัว XL ตัว XL กับตัว คือตัวเนี้ยตัว XL แล้วตัว XXL นะคะ XXL นะคะ เดี๋ยวสุดเจ็ดตัวนี้แล้วกันนะคะ XXL นี่ก็คือไซส์ 44 นะคะ XL คือไซส์ 42 <coughs> ขอโทษนะคะ นี่คือไซส์ใหญ่นะคะ ไซส์ 43 44 นะคะ 43 44 คุณสุขาย 250 บาทนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ 42 นะคะ อก 41 42 ใส่ได้นะคะ คือ XL เห็นไหมคะ ต่างกันเนาะ และ XXL แต่ถ้าใครอยากลุ่มหลวมก็ใส่ XXL นะคะ นะ อันนี้ 250 บาทนะคะคุณสุก็ขายให้เพื่อนไปตัวหนึ่งแล้วนะคะ 250 บาทนะคะ ตัวนี้คุณสุขาย 240 บาทให้ต่างกัน 10 บาทแล้วกันนะคะไม่รู้ว่าจะจำได้ป่ะนะคะสุต้องโน้ตไว้เหมือนกันนะคะ โน้ตไว้เดี๋ยว คุณสุก็ลืมเองนะคะ ขายแล้วก็ลืมเองเดี๋ยวก็ขาดทุนเองนะคะ <laughs> ขายเท่าไหร่เดี๋ยวโน้ตไว้นะคะ โอเคนะคะ XXL เนาะXXL 240 นะคะ แล้วก็ XXL นะคะ XXL ก็คือ 4344 เนาะ นะคะ สุขาย 250 บาทนะคะ โอเคนะคะ จด <laughs> ต้องรีบจดนะคะถ้างั้นลืมนะคะ โอเคตอนนี้เราพูดเรื่องเสื้อนะคะ ก็เดี๋ยวค่อยทักคุณสุมาว่ามีสีอะไรบ้างนะคะคุณสุก็จะบอกอันนี้คือสีมังคุดนะคะ สีมังคุดเนาะ สีมังคุดนะคะ สวยดีนะพูดถึงนะ แล้วเราก็ปักสีที่มันอ่อนลงมานะคะ คือถ้าสีเข้มปักสีอ่อน ถ้าสีอ่อนปักสีเข้มฝานิดหนึ่งนะคะ ก็คือต้องปักแบบนี้นะคะ ก็เอาสี ม่วงมาปังก็ได้นะคะ ปักลงมานะคะ คือถ้าสีเข้มเข้มมากนะคะ คือให้ปักแขนให้อ่อนลงมา ให้ drop ลงมา แต่ถ้าสีอ่อนให้ปักสีที่เข้มฝานิดหน่อยนะคะ โอเคนะคะ <laughs> พูดกันเยอะนะคะ วันนี้เดี๋ยวคุณสุก็จะคุยเรื่องผ้าถุงที่คุณสุใส่นะคะ ว่าเหลือสีอะไรบ้างเมื่อกี้ก็ผ่านไปสีเทาใช่ไหมคะแต่นี่ก็สีน้ำเงินนะคะ สีน้ำเงินนะคะ สีน้ำเงินเนาะ สีน้ำเงินนะคะ อันนี้คือสีน้ำเงินเนาะคุณสุก็จะไม่ทาบเท่าไหร่แล้วเพราะมันเป็นเรื่องเก่าที่เล่าใหม่นะคะ เป็นเรื่องเก่าที่เล่าใหม่นะคะ อันนี้คือสีน้ำตาลนะคะ สีน้ำตาลเนาะ เพราะว่าถ้าสายแล้วมันจะร้อนนะคะ ต้องไลฟ์แต่เช้านะคะ อันนี้คือสีบานเย็นนะคะ สีบานเย็นเนาะ สีบานเย็นนะคะ ลายเดียวกันกับที่คุณสุใส่นะคะ แล้วก็สีกะปิเหลือผืนหนึ่งที่พูดนี่คือส่วนที่เหลือแค่นี้นะคะ250 บาทนะคะ ถ้าใครจะรับนะคะ โอเค เดี๋ยวคุณสุแนะนำคุณสุมีสินค้าตัวหนึ่งมาเสนอนะคะ คุณสุสั่งมา ที่คุณสุกัดผ้าถุงนะคะ เห็นไหมคะ นะคะ เราจะกัดลงมาแค่ไหนก็ได้นะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ถ้าเพื่อนจะซื้อไปก็ได้นะคะ ปักโชว์ที่คุณสุปักตรงเสื้อนะคะนะคะ นะคะนะคะ ที่จริงต้องปัก เท่าไหร่นะคะ3ใช่ไหมคะ ปัก3นะคะ เราถึงจะดูสวยนะคะ นะคะก็จะนะจริงๆก็จะมีหลายสีนะคะ มันเป็นเคลือบด้วยทองเหลือง นะคะโอเคดีถ้าเราปักตัวนี้ก็ เราจะปักมาทางนี้ก็ได้นะคะ คือปักมาอย่างนี้ก็ได้นะคะเดี๋ยวคุณสุ ตัดวีโอก่อนนะ ปักทางนี้ก็ได้นะคะปักไงก็ได้โอเคเดี๋ยวตัดวีโอก่อนนะคะ